เราตัดไว้อย่างดีเรามัดไว้อย่างดีเนาะจะใช้เวลาแกะ2 วันนะครับอันนี้ <laughs> พี่รูดออกได้พี่รูดได้ไหมไกลตัดเลย โอเค แล้วครับเยี่ยมเลย
ไอ้ตัวหน้าเป็นยูเรียบ่ สอบเลยบอก
เห็นไหมอันนี้คือ50 กิโลนะ
เขาผสมมาแล้วนะนี่
เรา นี่คือเนื้อของตัวปุ๋ยนะครับ2755นะครับ เดี๋ยวน้องรูปหล่อเอาปุ๋ยเข้ามาใส่ไว้ในมือนิดนึงก่อนครับ ผมจะให้ดูนะอันนี้คือตัวสมายทรีของเรานะที่ เป็นผงตัวนี้นะตัวนี้นะ เอาลองเคล้าดูครับเอาใส่ถ่ายไปใส่มือ ถ่ายใส่มือขวามือซ้ายเนี่ยครับกลับไปกลับมา นะนั่นนะนั่นนะครับนะฮะเนี่ย นะครับเห็นไหมครับมันวิ่งเข้าไปจับแล้ว มันช่วยไปเคลือบปุ๋ยเอาไว้เลยครับมันจะทำให้ปุ๋ยนั้นอยู่ในดินได้นานมากขึ้น
โอ้
นะครับ
มันจะเปลี่ยนสีเลยเนาะ
ใช่ครับมันจะวิ่งเข้าไปจับตัวนี้แล้วช่วยประหยัดปุ๋ยลงได้นะครับ
อ๋อจอด
นี่ไปโชว์ให้ดูก่อนนะครับ แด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 นี่ของจริงนะครับ ไม่ใช่มายากล เพราะว่ามันคือของจริง
<laughs> นึกว่าแป้งสิงคโปร์มานี่จ้ะ
ตัดสมัยทีลงนี่เลยค่ะ
ไม่ใช่นะครับแล้วที่สำคัญคือ
อ่ะ สองถุงค่ะ
ผมจะบอกนะครับ มันเป็นแร่ ที่มันปลอดภัยมาก
ไอ้นี่ถุงเท่าไหร่ครับนี่
เห็นไหมฮะ
20 ฮะ
มันเป็นแร่ที่มันปลอดภัยมาก
โรยมาต่ำ
220
ถ้ามันไม่ปลอดภัย ถ้ามันไม่ปลอดภัยผมจะไม่กล้าเอามาทานะครับผมไม่ดูหรอกนะ
ๆอันนี้ส่วนผสม
ทีนี้ส่วนผสมนะครับที่เราจะใช้ผสมอยู่ก็คือเราจะใช้ตัวสมัยทีเนาะแบบนี้2ถุงนะครับเมื่อกี้เราใส่ไปแล้วนะ1กระสอบเนาะ2755คือปุ๋ยเคมีนะครับ1กระสอบ
นี่ดู
ใส่สมัยทีนะครับ2ถุงนะครับโอเคเดี๋ยวคุณสุชมนก็จะนะครับ โรยให้ทั่วๆไปเลยครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้จอบคลุกเคล้า
โอ้เม็ดสีแดงมันหายเลยตัวนี้
อันนี้เดี๋ยวเราแค่เคล้านะครับเดี๋ยวให้น้องเขาเคล้าเดี๋ยวพี่ก็จะช่วยแกะระหว่างนี้พี่ก็จะเตรียมตัวสมัยซอย นี่เหมือนกัน
โอ้ผสมหลายยี่ห้อด้วยนี่
เอาตรงนี้ดีกว่าไหมใกล้ดี
ถ้าเกิดเราอยากได้ แต่เราหวานน้อย
เดี๋ยวให้น้องเขาคลุกเคล้าไปนะครับระหว่างที่คลุกเคล้าเราจะมีตัวที่แป้ซูเปอร์ฮีโร่ซองสีเงินนะครับที่อยู่ในมือคุณสุชมนเนี่ยเนาะเนี่ยครับ เนี่ยโรยลงไปด้วยนะครับระหว่างที่เขาเคล้าไปเลยนะครับ โรยไปเลยครับไปให้ทั่วๆนะครับ นะครับ
อันนั้นอะไรสีดำๆ
นั่นนะครับนี่แหละครับ
นี่เป้
เคาะเลยดีเลย นี่นะครับ
เราออกแผลมือ
ดีกว่าแน่นอนกล้าพูด
สี่อย่างนั้นผสมฉีดรวมกัน
ไม่ครับ ไม่ต้องใจร้อนแม้จะจับสี่อย่างฉีดรวมกันจะหาเรื่องเปลืองไปไหน
ประหยัดประหยัดเวลา
โอ้ย ไม่ต้องรีบเปลือง เราออกแบบมาให้ประหยัดไม่ได้ออกแบบมาให้เปลือง
ทุกกี่วันจะเอาไปหว่าน
คลุกเสร็จแล้วก็ไปใช้ได้เลย หรือเราจะเก็บไว้มัดใส่กระสอบข้ามคืนไว้ก็ได้แล้วเราไปหว่านได้เลยครับไม่เยิ้มครับนะฮะ
บ้านน้องได้
จะไม่เยิ้มนะฮะโอเคทีนี้เราก็จะใส่ตัวสมัยซอยนะครับเป็นตัวปิดท้าย นี่ดูเม็ดเขาครับนี่คือสีของแร่นะ นี่คือสีของแร่นะ นี่ฮะ สีของแร่เขานะครับลองบีบดูดิ ลองบีบดูสิอย่าทำหล่นเสียดายของ
4-5 ไร่ 4-5 ไร่ตัวนี้เลขต้น 4-5 ไร่อัตราส่วนผสม
ไอ้ที่เรากำลังทำให้ดูอยู่นี่นะกระบะหนึ่งเนี่ยนะ เราสามารถเอาไปใส่หว่านในนาเราได้ 4-5 ไร่นะ ประหยัดไหม ก็ผมกำลังจะบอกว่าจะพาใช้ไง จะพาใช้ให้เหลือปุ๋ยอยู่แค่นะครับหนึ่งกระสอบใช้ได้4 ไร่ไง
ประหยัดปุ๋ย
นะครับ นะ
ต้นข้าวเป็นลักษณะยังไงนะคะเมื่อหว่านไปแล้วใบตั้งไม่อ่อนนะคะต้านทานโรคแตกกอดี
เวลาใครที่เอาไปใช้นะครับ
ประหยัดปุ๋ย
ภายในระยะเวลา 7-10 วันนะเราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของข้าวเรา จากข้าวถ้าใบสีซีดๆนะใบจะเริ่มเขียวขึ้น นะครับใบที่มันตกอย่างเงี้ยมันจะเริ่มห่อขึ้นอย่างนี้แล้วมันจะเริ่มตั้งขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสังเกตตอนการแตกกอ
ช่วงรอผสม
ขี้เกียจจริงๆเลยเนาะ
จริงน่าจะทำสูตรสำเร็จมาเลย
อยากได้สำเร็จแล้วขายกระสอบละพันซื้อไหมล่ะ
ซื้อ
นี่ซื้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสาขา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสาขานี้เขาจะรับผสมให้
ได้เลยได้เลย
มีไอ้พนักงานแล้วจ้ะ
ใช่ถ้าใครต้องการไหนมาช็อป
เดี๋ยวจะมีเครื่องผสมให้คิดค่าผสม
ค่ะ
ไม่แพงต่อครั้ง
ใช่อันนี้ช่วงรอผสมขออนุญาตมีผู้ใช้จริง ผู้ใช้จริงนะคะช่วยแชร์หน่อย
เนาะ ที่บอกว่าใช้แล้วข้าวมันเขียวใบตั้ง
ใช้จริง
โรคศัตรูพืชมันไม่กวน
ได้มา
นี่ก็ใช้จริงผู้ใหญ่
แล้วการ
พี่ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะอ้าวพี่ผู้ใหญ่อ้าวเอาใกล้ๆบ้านเราพี่ผู้ใหญ่หน้าตา
เขาใช้จริงๆอยู่
นี่ไงพี่ผู้ใหญ่พี่ผู้ใหญ่ใกล้ๆบ้านเรา
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
นาปังนาปัง
นาปังอ้าวนี่เอาไปข้างหน้าไปข้างหน้า มาเอาแชร์
ใช่นาปรัง
เกี่ยวยัง
เพิ่งจะทำไป
กำลังจะเกี่ยว แล้วเมื่อกี้บอกว่ายัง
เกี่ยวเสร็จแล้ว
เดี๋ยวหยิกเลยเนี่ยเมื่อกี้ถามว่าเกี่ยวหรือยังยัง อ่ะไหนๆเกี่ยวแล้วนะเล่าให้ฟังหน่อยในฐานะที่เป็นเจ้าของแปลงนาเหมือนกันนะ
เดี๋ยวจะมีประมาณ4ท่าน5ท่านที่ใช้จริงมาแล้วนะคะ นี่นะคะ
ไม่ต้องห่วงนะฮะ
แล้วแม่เล็ก
แม่เป็นคนบรรยายดีกว่า
ไม่เป็นไรให้ผู้ใหญ่เนี่ยเรา
เอาทีละคน
แน่
เรายังไม่ได้
อย่าตัวกันเด้อถ้าดีก็บอกว่าดีไปเลย ถ้าไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี
เอาแค่ว่าดีหรือไม่
เออ
ครบแล้วทุกท่านนะคะ
จ้า
ตัวอย่างที่เขา
สังเกตเม็ดนะคะ เม็ดจะสวยมากเลยนะคะ ดูเม็ดได้เลย
ที่ของเรานี่ก็มันก็ดีจากเขาผู้ใหญ่
ค่ะ ให้น้องชายช่วยคนให้ก็ได้พี่ ให้น้องชายช่วยคนให้ก็ได้ น้องหนุ่มเราจะได้เข้ากันลูกเข้าไปทางก้นเลย สังเกตเม็ดนะคะ เม็ดสวยมาก
ยืนเตรงเม็ดตึกเนาะ เรา
แบบผู้หญิงทำเนาะนี่แบบ เอาให้เข้ากัน
เดี๋ยวโมมัน ที่น่ะแล้วก็คน เดี๋ยวเม็ดแต่เม็ดข้าวเลยบอก ข้าวมันไม่ค่อยมีที่อะไรเลยจ้ะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราปีนี้เนาะทำนาปีก็ลองเอาไปใช้ดูจ้ะมันได้ผลดีจริงๆจ้ะแล้วหญ้าที่มีอยู่ตามทุ่งนาเนาะ เราเอาไปใส่ทีนี้มันก็จะละลายมันจะละลายมันจะเป็นรากพืชให้เราทีนี้ก็มันจะเป็นปุ๋ยอยากเป็นปุ๋ยให้เราเพราะฉะนั้นก็ใหญ่ที่เราทำเนาะแล้วมันก็ได้ผลดีจ้ะเพราะฉะนั้นก็ ปีนี้เราทำนาปรางนาปี เราก็ลองเอาไปใช้ดูจ้ะ ก็มันก็ได้ผลดีแล้วน้ำหนักมันก็หนักด้วยจ้ะข้าวเม็ดเรามันจะเต็มแล้วก็หนักเวลาเราเอาไปขายก็จะได้กำไรจ้ะเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่เอาไปขาย ได้กิโลละ15 บาท ตามจ้านารัง กิโลละ15 บาทจ้ะ
ไม่รู้ละ6 บาทมันกอง10 ตัว7 บาทบอก
ตามปกติหนูไม่เคยขายข้าวนะหนูอยากลอง
เอาไปขายที่ไหน
เราเอาตัวนี้ไปใช้เนาะ
เอาไปขายที่ไหน
ขายตรงร้านมันบ้านน้อยน่ะบ้านใหม่
บ้านใหม่โรงเย็น
จ้ะ
ถ้า13 บาทละ15
ถ้าเราเกี่ยวเสร็จปุ๊บเราเอาไปขายเราได้กิโลละ12 บาทแต่เราตากแห้งได้15 บาทจ้ะได้15 บาทถ้ามันมีคนไม่อะไรก็ประมาณ17 บาทจ้ะ
ท่านผู้ใหญ่ข้าวเปียกหรือข้าวแห้งที่เอาไปขายนะ
ข้าว
แห้งเมื่อกี้อธิบายนะ
ข้าวแห้ง
ข้าวแห้ง
เปียกงานข้าว
แห้งมันได้อยู่15
แต่ของหลานของหลานก็เขาเกี่ยวแล้วเขาเอาไปขายเลยของพี่ผู้ใหญ่พี่สมพรอ่ะ ก็ได้90,000เขาทำ15 ไร่ เอาไปขายสดๆเลยเขาไม่ได้ตากนะเขาได้กิโลละ12 บาท ถ้าตากแห้งได้เยอะเขาไม่ได้ตาก
น่าฟังได้เยอะ
ไอ้ใจเป็นคนใช้ก่อนเนาะ
จ้า
เพราะผู้ใหญ่หวานที่หลังเนาะ
จ้า
ไอ้ใจใช้ก่อนชาวบ้านก็มาว่ากันเต็ม มันเขียว แล้วมันก็เขียวผิดปกติ เขาก็เลยบอกคอยดูแน่ใจมันไม่ใส่เม็ดมันเขียวแบบนี้เนาะนี่คือไอ้ใจเป็นคนพูดเจ้าของ
ใจจะลูกสะใภ้ยายเวียนอะไร
โอ้ก็ตกใจเหมือนกัน
เดี๋ยวเราต้องใช้ไม้ด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องมาโคนแต่ว่า ขอบคุณน้องลูกหลอนด้วยนะครับนะผมให้น้องด้วยครับต้องสาช่วยสาธิตให้เรานะครับ
ไปลองจะได้พอดีเลยกินด้วยตัวหวานเนาะไปหวานแล้วทีนี้ไอ้ข้าวมันจะเขียว เขียวมันเขียวมันไม่แดงเนาะทีนี้ชาวบ้านเขาไปเห็นว่าไอ้ใจเองใส่ปุ๋ยอะไรทำไมมันเขียวมันไม่ยอมแดงสักทีเขาว่างี้เนาะบอกว่าใส่ปุ๋ยที่
ไปเยอะอยู่อันนี้ยัง
ให้ไปลองเราก็ได้ไปลองเยอะแค่ ลองประมาณ
จ้าโยแต่สมัยซอยน่ะไปผสมกับปุ๋ยเคมีเราอ่ะจ้า
5 ถุง
จ้า
สมัยปี5 ถุง
เราใช้ตัวนี้เรายังไม่ได้ใช้ตัวนี้นะเราใช้เฉพาะตัวนี้กับปุ๋ยธรรมดาเราเคมีของเราธรรมดาเรามาผสม
ตัวแทนหอยหน่อย
ชุดเล็กค่ะ ชุดเล็กอ่ะ ชุด 730อะค่ะ
ของผู้ใหญ่ยังไม่ได้ใช้ชุดตัวนี้ค่ะใช้ชุดแค่ตัวนั้นเองยังได้ตัวนี้
เออแต่
ถ้าใช้ครบชุดจะขนาดไหน
มันใช้ปุ๋ยเคมีเขาอ่ะ อันนี้มันเป็นของบริษัทเขาเลยทั้งปุ๋ยทั้ง
กับปุ๋ยเคมีของเราธรรมดา
ผู้ใหญ่สโรอ้วนนะผู้ใหญ่ระดา
ผสมกัน ข้าวยังเขียวนี่มันออกรวงแล้วเนาะมันก็ยังเขียวอีก
เอาแม่ภัยอีกท่านหนึ่งไหมคะ ประธาน
มันเขียวอยู่นะ
พอยังอยากได้ความมั่นใจอะค่ะ หรือว่าจะเอาแม่เล็กที่แม่เล็กใช้
ลูกแม่ลูกแม่ ลูกแม่ผู้ใหญ่
ยมดักแค่รอบเดียวเองพอยมทำนาปรังเนาะยังไม่ได้ใส่ เราไม่มีน้ำไงนาเราไม่มีน้ำเลยเราเลยใช้แค่รอบเดียว
ลูกแม่ลูกแม่
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ไอ้ที่ทำนาปังนั่นไอ้ใส่กี่รอบไอ้
ใส่แค่รอบเดียวเอง
รอบเดียว
เขาไม่มีน้ำก็ใส่รอบเดียว
ปล่อยมาเราก็ใส่
แล้วข้าวก็เป็นข้าวแห้งไม่เกี่ยวสดข้าวสดเป็น12 บาท อันนี้เขาแห้งมันก็17 บาท
แค่รอบสองรอบเราก็น้ำไม่ถึงเพราะเรามันอยู่หลังเขา
ปรบมือให้ผู้ใหญ่ด้วยนะครับวันนี้ตัวจริงเสียงจริงนะฮะแล้วก็นะใช้จริงๆก็พูดให้ฟังตามจริงเนาะเอาไปใช้ยังไงเนาะ
อันนี้ของคนอื่นติดกัน
เดี๋ยวมี
ใครหรือจะเอาแม่เล็ก หรือเอาคนบ้านเราไหมอยากฟังจากแม่เล็กไหมเอาเจ้าของสาขา เจ้าของสาขาเชิญหน่อยค่ะ
แม่เล็กมาพูดให้ฟังหน่อย
แม่เล็ก
แม่พูดไม่เก่งแม่ไม่ต้องมาอะไรแม่พูดความจริง เออ แม่พูดความจริงว่าแม่ใช้อะไรยังไง
น้องสาวแม่ไปพูดแทนหน่อยนี่น้องสาวแม่
ให้แม่หน่อย
เอาไปช่วยแม่
ชวนบ้านเละชวนยายชวนยายเบหมดแน่ ชวนยายเบหมดแน่
เขาก็โอ้ ว่าหันหลังได้ยังไง เขาต้องให้เกียรติ
ยายแม่กับบ้าน
เอาไปเลยแล้ว
ยืงนะสอมยืงนะ
สมัยก่อนเนาะสมัยอันนะเปรเนาะ สมัยก่อนเนาะสมัยที่แล้วก็ สมัยนี้เม่เนาะ ทดลองมือเนี่ยเราเป็นละอเนาะ
เอ๋ปิ๊ดปิ๊ดเหมือนแต่จิ้มลือ
เราเป็นละอก็จะจำตัวมือเลยว่าถ้ายงความเม็ดในเมื่อลูกกัน เราอ่านเป็นนะ ปีឆ្នាំពីមុនវាកិនបានតែเนาะមានតែស្ដីតែអុយឆ្នាំនេះវា
กระปิ้งปุ๊บกระละอ
เม็ดมันเต็มอ่ะ
เม็ดมันใหญ่ด้วยข้าว
มันใหญ่นะ
มันอวบเออใช่มันอวบ
ทดลองใน
ไปกัน
เอ๊ะเรา
นั่นแหละ
ยังมันใหญ่ว่ายัง
เรารองอีนี้ลุงพง
แน่
ลองเป็นแปลง ลองสักแปลงหนึ่งก่อน
เอาเลยแม่เอาเลย อธิบายต่อ
อ่ะขอบคุณมากนะคะแม่เล็กนะคะตัว ตรงนี้ค่ะเจ้าของสาขานะคะ ตัวแทนของคุณชานนท์นะคะ ที่อยู่แดนไกลเป็นห่วงพี่น้องนะคะ ในเขตพื้นที่นี้เนาะอยากให้นำสินค้าดีๆ ผลิตภัณฑ์ดีๆ ลงมาใช้ในพื้นที่ของเรานะคะเพราะว้าวจากที่อื่นแล้วนะคะ อย่างคุณสุชมนนี่ก็มาจากศรีขอรภูมินะคะ เป็นในส่วนของฝ่ายการตลาดบริษัทด้วย แล้วก็เป็นเจ้าของสาขา ATA เพื่อนเกษตรนะคะ ประจำอำเภอ และตรงนี้จริงๆเนี่ยค่ะก็เป็นหนึ่งเดียวในอำเภอเท่านั้นนะคะ ตรงนี้สาขาตรงนี้เนาะและเราเป็นกลุ่มแรกนะคะ เป็นกลุ่มพี่น้องของคุณชานนท์เนาะครอบครัวของคุณชานนท์คุณชานนท์บอกว่าอยากได้นำผลิตภัณฑ์ดีๆ มาช่วยนะคะ พี่น้องของเรานะคะ มีอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่อยู่บ้านกะวันเนาะอ่ะแม่ภัยขอสักนิดหนึ่งที่ผ่านมาอ่ะนั่งและยืนตรงนี้อ่ะหรือว่าแม่ติ๋วอ่ะเชิญเลยค่ะอ่ะพูดหน่อยพูดหน่อยพอดีอ่ะ
คุยเลยครับยืนคุยข้างล่างคุยข้างบนเลย
แร่จะยับเลย
เม็ดเลยนะเนี่ย
เมื่อปีที่แล้วเนาะเราได้ทดลองหมดแล้วทั้ง อำเภอศรีขออะไร
เคมีมันจะใบมันจะนี่เนาะ
ก็พูดเหมือนกันหมด
แต่นี่มันมีแต่รวงข้าวใบแค่นิดเดียวมัน
เนาะ เม็ดแน่นแต่กอดี
ใบ ตั้ง
แล้วก็ได้ผลผลิตเยอะ
ขออนุญาต
จ้าจ้าจ้า
ถามด้านโน้นเลย
ที่บ้านสกลก็
วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ
บ้านสกลนะที่บ้านสกลนี้ก็คือนาปังเนาะเราก็อุตส่าห์มาทดลองก่อนว่านาปี
มาสังเกตกันนะคะ
เราก็จะไม่ต้องพูดมากให้เขาดูผลผลิตเดี๋ยวทีนี้พอเขาหว่านไปปุ๊บมันเขียวน่ากลัว มันเขียวมากเขากลัวมันไม่ใส่เม็ด
สังเกต
แต่พอใส่เม็ดมาเหมือนเมื่อกี้
สนิทเลยนะคะ มองไม่เห็นเม็ดไนโตรเจน
รวงใหญ่แล้วก็ไม่มีรีบด้วย
สวยมากค่ะ
เวลาออกปรึ๊บเวลาสุกสุกปรึ๊บแต่ของคนอื่นคนละข้างคณะมีทั้งท้องมีทั้งสุกเพราะอะไร ตรงท้องนะโอ้ตรงสุกคือดินดีตรงท้อง เขียวดินไม่ดีมันไม่เสมอ นะดินไม่เสมอ แต่พอใส่ตัวนี้ดินมันเสมอ มันจะท้องพร้อมกันโตพร้อมกันสุกพร้อมกัน ไม่มีสุกสุกดิบเนาะ ทีนี้ สินค้าตัวนี้น่ะ แต่ละคนน่ะพูดให้เราหมดแล้วเนี่ยที่มานั่งได้ใช้นะ เขาพูดให้เราไม่ต้องพูดเนาะ ที่เราพูดก็คือยังไม่ได้ใช้เท่านั้นแหละพอใช้แล้วนะบอกตรงๆเหมือนในน้องใจอ่ะป้ารู้ไหมทุกคนมารุมถามหนูว่าใช้ปุ๋ยอะไรถึงใบใหญ่เขียวทนเขียวนานเขียวไม่เลิก ก็นี่คือตัวนี้แหละของเราเนาะเมื่อมันดีมากไม่ต้องพูดมากคนใช้พูดไม่หยุดเนาะ สมมุติเคยได้ ตันหนึ่งมันอาจจะได้ตันครึ่งมันเพิ่มมาก็ถือว่า มันเพิ่มผลผลิตมันลดต้นทุนให้ เชื่อไหมนาที่ไม่ได้ใช้น่ะ หนึ่งมันได้ข้าวน้อยกว่าเรา สิ่งที่ดีมากมีแต่ให้ไม่เคยทำลายใคร แต่ถ้ามัน
ขโมยสิเลย99 บาท
อ่ะงั้นก็
โอเค
ไม่มีอะไรเนาะ
ครับขอบคุณแม่ติ๋วนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
จ้า ของดี ไม่ต้องพูดมาก
ของดีไม่ต้องโฆษณาเยอะครับไปใช้เอาเองครับบอกแล้วว่าต้นไม้มันจะบอกเอาเองเนาะ เดี๋ยวฝากไมค์คุณสุชมนนิดหนึ่งครับ ขออนุญาตอ่านไลน์ของ พี่น้องของเราที่อยู่ทางเชียงใหม่นะครับ อันนี้เป็นพี่น้องของเราที่อยู่เชียงใหม่ แจ้งรายงานมานะครับวันนี้เกี่ยวข้าวแล้วนะครับนะเกี่ยวข้าวแล้ว แปลงนาดำปลูกข้าวพันธุ์แม่โจ้ 90 เนื้อที่ 5 ไร่ที่ตำบลแม่แหลงอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ได้ผลผลิต 5,980 กิโลกรัมเฉลี่ยได้ไร่ละ 1,196 กิโลกรัมราคาข้าวขายได้กิโลกรัมละ8 บาท 50 สตางค์ก็คือตันละ 8,500 นะครับอันนี้คือ แจ้งมาวันนี้เลยนะครับสำหรับสมาชิกของเราที่อยู่เชียงใหม่นะครับนะก็เล็กๆน้อยๆเนาะของผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็สมาชิกของเราที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับเนาะ แต่ข้าวเขาเป็นข้าวพันธุ์แม่โจ้ 90 นะ ปลูกที่โน่นนะครับแต่ว่า 5 ไร่เนาะ 5 ไร่ขาดไป 20 กิโลก็คือได้ 6 ตัน นะครับ ก็คือ5 ตันกับอีก980 กิโลกรัมแหละเอาพูดง่ายๆเนาะ5 ไร่นะครับ โอเค จ้า
จับฉลากกันดีกว่าค่ะ
มาตอนนี้เดี๋ยว จับฉลากจับฉลากพูดผิดเลยจับฉลากจับฉลาก
เสื้อสี่ตัวแต่ตัวนี้มีทางใบจะแจกไหม
เดี๋ยวมี โอเค เดี๋ยวเรามีเสื้อ
เดี๋ยว
ปกติเนี่ยพี่น้องไปซื้อปุ๋ยซื้อยาเนี่ยหมดตังค์หลายหมื่นนะกว่าจะเขาจะแจกเสื้อมาให้ตัวหนึ่งเป็นเสื้อที่แพงมากเลยเสื้อปุ๋ยเนี่ยทำไม ไม่เข้าใจเลยนะร้านปุ๋ยเนี่ยจะแจกปุ๋ยแจกเสื้อให้ทีนึงเนี่ยต้องซื้อของเขาหมดเป็นหมื่นแล้วนะเขาถึงจะให้เสื้อเนาะ เอาวันนี้เนี่ย ใครตอบคำถามผมได้นะผมให้ไป